คายอ้อสร้างเรื่องแล้วโรงหนังแตก
สาว Pix Studio
คายอ้อยอไว้ให้ไหลแลนทางก่อนยามฟ้อนให้แผ่นพายตีนกายให้งามงอนยามฮ้อง
ดังๆให้กับนักแสดงจากภาพยนตร์คายอ้อ เราจะกรี๊ดจนกว่าคนสุดท้ายจะหยุด ออมแอมอุ๋งอิ๋งค่ะ พี่การ วู้ พี่เน็กค่ะ พี่ตูมตามพี่หมูยอ
พวกเธอไม่รักฉัน แต่พวกเธอมาดูดากฉัน พวกเธอไม่ยุติธรรม
ภูมิใจที่ที่ที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในบทนี้ในบทบาทของคายอ้อ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนเจอดารานักแสดงมากมายเลยบอกเลยว่า Exclusive มาก แล้วก็เรื่องนี้เนาะคายอ้อเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อที่แบบว่าเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวงหมอลำอะไรอย่างนี้ ถ้าใครทำผิดคายอ้อนะ ระวัง แล้วก็คายอ้อนะคะ นี่เข้าโรงแล้ว วันนี้ทุกคนสามารถไปดูได้เลยที่โรงหนัง Major Cineplex ทุกสาขาค่ะสำหรับใครที่ดูแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาแบ่งกันหน่อยอะ